สิ้นสุดลงซะแล้วนะครับ กับชัยชนะ สี่ เกมรวดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือนักเตะที่ถูกจัดลงในช่วงที่ชนะ สี่ เกมรวด กับเกมประเดิมสนามในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกเนี่ยเป็นนักเตะคนละชุดกันครับ ฉะนั้นก็จะมีนักเตะบางคนที่ตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขาดไม่ได้จริงๆ และนักเตะเหล่านั้นสำคัญกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในแง่มุมไหน ติดตามได้จากผีจับยัด อี พี นี้ครับ ผีจับยัดสนับสนุนโดย A Team House เนรมิตบ้านมีดีไซน์ในราคาที่จับต้องได้ พิเศษ ทำนัดกับ A Team House และแจ้งโค้ดดูบอลกับแนทรับฟรีส่วนลดค่ามัดจำ หนึ่งหมื่น บาท A Team House แบบบ้านตามฝัน งบสร้างตามคุณ สนใจคลิกที่ด้านล่างได้เลยนะครับ NHK หมวกกันน็อคที่ผ่านมาตรฐานระดับโลกจากสหพันธ์จักรยานยนต์ระหว่างประเทศ ใช้งานจริงโดยนักแข่ง MotoGP และมีการทดสอบความปลอดภัยขั้นสูง ตอบสนองทุกการขับขี่ พร้อมของแถมสุดคุ้มสุดพิเศษ สั่งซื้อได้ที่เพจ NHK Helmets Thailand หรือว่าคลิกที่ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ผีจับยัดนะครับ จัดยับทุกประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพียงแค่ประเด็นเดียวนะครับ และนี่คือ อี พี ที่ หกสิบสอง ของผีจับยัดแล้วนะครับ แน่นอนครับกับเกมที่ยูไนเต็ดแพ้ให้กับเรอัลโซเซดาด ศูนย์ต่อหนึ่ง นะครับ ในการประเดิมนัดแรกในรอบแบ่งกลุ่มของยูฟ่ายูโรปาลีกมันก็ เป็นการยุติช่วงเวลาดีๆครับ กับชัยชนะ สี่ เกมรวดที่ยูไนเต็ดทำได้ในศึกพรีเมียร์ลีกก่อนหน้านี้นะครับ อย่างไรก็ตาม <laughs> ก็ต้องว่าตามตรงนะครับ ทุกคนก็น่าจะทราบกันอยู่แล้วว่า ชุดนักเตะที่ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกซึ่งถ้าไล่เรียง สิบเอ็ด ตัวจริง มันก็จะ fix อยู่แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ประตูก็ดาบิดเดเคอาเกมรับเนี่ย แบ็คขวาดาโล แบ็คซ้าย มาลาเซีย เซนเตอร์ เป็นคู่ของวารานกับมาร์ติเนสครับ ตรงกลางก็จะมีแม็กโทมิเน เอริกเซน บรูโน่ ด้านบนก็จะเป็น ซานโช แรชฟอร์ด แล้วก็อาจจะเสริมแอนโทนีเข้ามา หรือว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีอิลังกาที่ ทำผลงานในบทบาทของการเล่นเกมรับด้านบนได้พอใช้นะครับ นี่ก็จะเป็นทีมที่วนกันอยู่ แต่ว่าในเกมยูโรปาลีกนะครับ เนื่องจากว่ามันต้องมีการ rotation อยู่แล้ว เพื่อที่จะเตรียมไว้สำหรับพรีเมียร์ลีกซึ่งมีโปรแกรมเดิมเนี่ยนะครับกำหนดจะเตะกันในช่วง สุดสัปดาห์นี้นี่แหละฮะ แต่เพียงแต่ว่าอย่างที่หลายคนทราบกันนะครับ จากการเสด็จสวรรคตของควีนอลิซาเบธที่สองนะครับ แห่งสหราชอาณาจักรก็ทำให้เกมพรีเมียร์ลีกมันต้องเลื่อนออกไป แต่ว่าแผนเดิมเนี่ยนะครับ เทนฮากก็ต้องเตรียมไว้สำหรับการลงแข่งขันในพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์ ฉะนั้นมันก็ต้องมีการเปลี่ยนทีม เราก็จะเห็นว่าเซนเตอร์ปรับเป็นคู่ของแม็กไกวร์กับลินเดเลิฟนะครับ มีการเปลี่ยนมิดฟิลด์ใช้คาเซมิโร่นะครับ ใช้เฟร็ดนะฮะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยมีการใช้คริสเตียโนโรนัลโดเป็นตัวจริง ก็มีการเปลี่ยนทีมในแดนหลังนะครับ คู่เซนเตอร์เปลี่ยนคู่มิดฟิลด์ก็เปลี่ยนหน้าเป้าก็เปลี่ยน ทีนี้แกนทีมก็อย่างที่เราเห็นกันนะครับ มันก็จะ ไม่เหมือนเดิม ซึ่งประเด็นวันนี้ผมรู้สึกว่า ถ้าจะหานักเตะที่แบบเป็นแกนสำคัญนะ ซึ่งผมคิดว่าเทนฮากสามารถที่จะ rotation นักเตะได้บางส่วนครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าในนาทีนี้สำหรับความคิดเห็นผมเองนะฮะ หลายท่านก็อาจจะ นำเสนอในมุมของท่านได้ ผมว่ามีนักเตะ ห้า คนครับ ที่ณตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด drop ไม่ได้ เพราะว่าเป็นนักเตะที่มีความสำคัญมากกับ ทรงการเล่นนะครับ กับแผนการเล่น แล้วก็เป็นนักเตะที่ สร้างความแตกต่างให้กับทีมได้ อาจจะมีโอกาสนำผลการแข่งขันมาให้กับทีมได้ ว่าแล้วก็ไปจัดกันเลยครับ กับ ห้า คนนักเตะที่ตอนนี้ยูไนเต็ดขาดไม่ได้ครับ ผมไปที่คนแรกก่อนนะครับลิซันโดร มาร์ติเนส หรือว่าลิชาซึ่งเป็นขวัญใจของแฟนยูไนเต็ดไปแล้วในตอนนี้นะครับ ผมว่าสิ่งที่ลิชามีซึ่งหลายท่านน่าจะเห็นอยู่แล้ว ถ้าเอาในเรื่องของ จิตใจก่อนแล้วกันนะครับกับบุคลิกต่างๆ ผมว่าสิ่งที่แฟนบอลยูไนเต็ดเห็นอยู่แล้วคือ passion นะครับในการลงเล่น เวลาสกัดบอลได้แล้วก็เฮ้ยปลุกใจเพื่อนๆแสดงความดีใจเฮ้ยแท็กเพื่อน นะครับแสดงให้เห็นว่านี่คือผู้เล่นที่พร้อมจะสู้แล้วก็ยกระดับสภาพจิตใจของทีมอยู่เสมอผมเคยบอกมาในไลฟ์ก่อนหน้านี้ว่า ก่อนหน้านี้ตอนที่ยูไนเต็ดแพ้เบรนท์ฟอร์ด ศูนย์สี่ นักเตะยูไนเต็ดเหมือนกลัวที่จะลงสนามแล้วไปล้มเหลวอะคือเหมือนกลัวเกรงกลัวความผิดพลาด แต่พอมีลิซันโดรเล่นตัวจริงแล้วก็เฮ้ยพอเขาทำได้ เขาก็จะปลุกใจเพื่อนว่าเฮ้ยเราทำได้เว้ย สุดยอดแท็กกันหน่อยเราต้องสู้สิวะอะไรแบบนี้นะครับมันเลยเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกว่าไงเหมือนบุคลิกของนักเตะที่มันเปลี่ยนไปเราเอานักเตะที่มีความเป็นผู้ชนะเข้ามาในทีมมากขึ้นอันนี้คือเรื่องของจิตใจนะฮะ ส่วนในเรื่องของแท็กติกเราทราบกันอยู่โอเคในเรื่องของส่วนสูงเราไม่เถียงครับว่าลิซันโดร ไม่ใช่เซนเตอร์ที่มีจุดเด่นเรื่องความสูง แต่ว่ากับการเข้าบอลที่หนักแน่น นะครับเป็นคนที่อ่านจังหวะบอลเข้าบอลแรกได้เร็วตัดเกมตัดบอลได้เร็วมากๆนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือคอยซ้อนเพื่อนได้เร็วนะครับตอนที่คู่กับวารานเนี่ยจังหวะไหนวารานเข้าไม่ทันลิซันโดรซ้อนทันทีจังหวะไหนมาเลเซีย โดนกินตัว ลิซันโดรซ้อนทันที นะครับหรือว่าจังหวะที่ ไลน์มิดฟิลด์ตัวต่ำนะครับต้องการกำลังเสริม จังหวะที่เฮ้ยบางจังหวะมันผ่านการป้องกันของมิดฟิลด์ตัวต่ำพวกคาซิเมโร่แม็กโทมิเนไปแล้ว ลิซันโดรจะซ้อนเข้าเร็วมากนี่ยังไม่รวมจังหวะการออกบอลที่ แนวลึกนะครับจากการลำเลียงบอลขึ้นมาแล้วก็ออกบอลแนวดิ่งแม่นๆจ่ายจากลิซันโดรไปถึงบรูโน่จ่ายจากลิซันโดรไปถึงปีกซ้ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งการจ่ายบอลเพื่อลำเลียงบอลขึ้นหน้า ภาษาแท็กติกก็จะเรียก progressive pass นะครับหรือว่าถ้าเป็นการเลี้ยงบอลขึ้นหน้าก็จะเป็น progressive carry คือการลำเลียงบอลขึ้นหน้าก็เป็นจุดเด่นสำคัญอีกหนึ่งจุดของทางลิซันโดรมาร์ติเนสฉะนั้นไม่ว่าจะด้วยเรื่องจิตใจไม่ว่าจะด้วยเรื่องอความคล่องแคล่วว่องไวการอ่านเกมที่เร็วความเด็ดขาดความดุดัน นี่คือนักเตะ หนึ่งคนครับในแผงเกมรับที่ยูไนเต็ดจะขาดไม่ได้ในตอนนี้ครับ คนที่สองที่หลายคนบอกว่าเบื่อนะครับขี้ยั่วไปหน่อยอันนี้คือซีซั่นที่แล้วนะฮะ แต่ว่ากลายเป็นว่าพอเกมยูโรปาลีกไม่มีเขาเล่นตัวจริงมันเห็นความแตกต่างก็คือบรูโน่ เฟอร์นันเดสสุดท้ายแล้วนะครับบรูโน่เนี่ยถ้าเรารู้จักเขาเมื่อ ประมาณสองปีที่แล้วตอนเขามาใหม่ๆบรูโน่พูดเลยว่าเขาจะเป็นนักเตะที่ออกบอลเสี่ยงซึ่งคำว่าออกบอลเสี่ยงหมายถึงว่ามันก็จะมีหลายจังหวะที่เขาจะออกบอลเสียนะ แต่ทีเนี้ยพอเกมเจอเรอัลโซเซียดาด ไม่ได้มีบรูโน่ลงตัวจริงนะครับ มันเปลี่ยนไปตรงที่ว่าสุดท้ายเราไม่ได้มีบอลแบบพิฆาตคู่ต่อสู้ ในการจ่ายแบบ แน่นอนภาษาที่แฟนบอลรู้จักคือคำว่า killer pass นะครับเราไม่มี killer pass ที่จะจ่ายปุ้งเข้าไปในพื้นที่สุดท้าย นี่คือสิ่งที่เราขาดไป นะครับเมื่อไม่มีบรูโน่ เฟร์นันเดสถามว่า ในยามที่ มีคริสเตียนเอริกเซนลงสนามเหมือนกันก็มีเอริกเซนนี่แต่ จุดสำคัญครับ <laughs> มันอยู่ที่ คุณใช้งานเอริกเซนตรงไหนจุดไหน อย่าลืมว่า เอริกเซนนะครับในตอนที่บรูโน่อยู่หรือแม้แต่เกมเมื่อคืน วันพฤหัสที่ผ่านมา เอริกเซนถูก drop ไปเป็นตัวลำเลียงนะครับเขาไปยืนต่ำเขาไม่ใช่มิดฟิลด์ตัวกลางที่ เป็นเบอร์แปดด้วยซ้ำหรือว่า ซี เอ็ม ด้วยซ้ำเขากึ่งกึ่งไปเป็นตัวต่ำด้วยซ้ำนะครับฉะนั้นเมื่อยืนตัวต่ำเนี่ยเอริกเซนก็จะไม่สามารถจ่ายบอลสุดท้ายเข้ากรอบเขตโทษได้บ่อยๆฉะนั้น ผมว่าการจ่ายบอลพิฆาตคู่ต่อสู้อะ ถ้าไม่นับเอริกเซนก็จะมีนักเตะอย่างบรูโน่ เฟร์นันเดสที่ผมว่าสำคัญที่สุด ที่ถ้าวันไหนไม่มีเขาเนี่ยมันก็เห็นผลเลยนะครับว่าเออมัน เปลี่ยนมันแตกต่างไปจากเดิมคนที่สามเป็นนักเตะที่ผมบ่นเช้าบ่นเย็นโดยเฉพาะเรื่องการ cross บอลแต่พักหลังดีขึ้นแล้วนะพอดีขึ้นก็ต้องชมนะครับยอมรับว่าเออ ไอเปิดเสาสามเสาสี่เนี่ยไม่มีแล้วนะครับอย่างดิโอโกดาโลน้องรักผมเอง นะฮะเป็นนักเตะที่ผมยอมรับว่าวิจารณ์ตรงไปตรงมา ด่าเยอะสุด <laughs> โดยเฉพาะเรื่องของการ cross บอลแต่ว่า เกมเจอโซเซดัดเนี่ยจริงๆเขาควรจะได้ assist นะเขาเปิดบอล cross สวยมากให้คริสเตียโนโรนัลโดโหม่งเข้าไปแล้วแต่คริสเตียโนไปล้ำหน้าก่อนแต่เปิดบอลดีครับฉะนั้นการ cross บอลของดาโลดีขึ้นทีนี้ จุดที่ผมว่าดาโลสำคัญกับทีมคืออะไรผมว่าเขาเรียนรู้ ฟังก์ชัน หรือว่าสิ่งที่ต้องทำในการเล่นเป็นแบ็คขวายุคใหม่นะครับอย่างแรกคือ การสอดประสานกับ ปีกขวาซึ่งตอนนี้มีแอนโทนีเข้ามาแล้วเนี่ยผมว่าดาโลทำได้ค่อนข้างลงตัวละจังหวะไหนควรจะสอดเติมไปช่วยเกมรุกนะครับจังหวะไหนควรจะช่วยกันเล่นเกมรับ ในแดนตัวเองซึ่งก็ต้องชมแอนโทนีนะเขาเข้ามาช่วยอยู่บ่อยอยู่นะในในเกมเจอโซเซดัดนะครับ ผมว่าเรื่องของการรู้ว่าจังหวะไหนควรสอดไปช่องไหนเนี่ย เป็นเรื่องที่ ดาโลทำได้ อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือการขยับไปเล่นเสมือนเป็นมิดฟิลด์ อีกคนหนึ่งที่ภาษาแท็กติก ผมว่าหลายท่านน่าจะได้ยินกันมาเยอะแล้วนะครับ ที่เรียกว่า inverted fullback ซึ่ง ชัดเจนครับว่าดาโลสามารถหุบเข้าในเพื่อ ที่จะเป็นหนึ่งใน แผงมิดฟิลด์อีกคนหนึ่งนะครับ ในยามที่ ทีมจำเป็นต้องเพิ่มตัวผู้เล่นในแผงแดนกลางเพื่อขึงเกมใส่คู่ต่อสู้ ซึ่งดาโลทำได้ นะครับ ดาโลสามารถขยับเข้าไปด้านใน เป็นเหมือนมิดฟิลด์คนแล้วก็เปิดบอลหรือว่าจ่ายบอลแนวลึกได้ดีเช่นกัน ฉะนั้น มันเห็นชัดครับพอเกมครึ่งหลัง ในเกมเจอโซเซดัดที่ยูไนเต็ดใช้วิกตอร์ลินเดเลิฟ โอ้โห ชัดเจนครับว่าลินเดเลิฟเขาคือเซนเตอร์ธรรมชาติ เขาไม่สามารถทำในสิ่งที่ ดาโลทำได้นะครับ อ่าหรือแม้แต่บางคนบอกเฮ้ยให้โอกาสวันบิซาก้าหน่อยวันบิซาก้ากับการเล่น inverted fullback วันบิซาก้ากับการช่วยเติมเกมรุก อันนี้ก็ต้องว่ากันตามตรงว่า บิซาก้ายังไม่คล่องเท่ากับดาโลฉะนั้นก็ต้องยอมรับตรงๆครับ นักเตะที่ ผมด่าเช้าด่าเย็นเรื่อง cross ball ผมเคยพูดนะว่าดาโลอ่ะโอเคปรับเรื่องเกมรับ กับเรื่อง cross ball แล้วเองจะไปไกลนะครับซึ่งตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่า ดาโลเป็นนักเตะคนสำคัญที่สุดในทีมคนหนึ่งไปแล้ว เวลาดีก็ต้องชมนะครับ เวลาไม่ดีก็ต้องตำหนิ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ เราต้องชมเทียโกดาโลครับ คนที่สี่เมื่อกี้ผมพูดชื่อเขาไปแล้วคือคริสเตียนเอริกเซน เราทราบกันอยู่ว่าตลอด ห้า เกมอ่ะซึ่งรวมเกมแพ้โซเซดัดไปด้วยนะครับ ซึ่ง ส่วนมากเอริกเซนก็จะได้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลาง แต่ว่าหลักๆ หน้าที่ของเอริกเซนคือการลำเลียงบอลแก้ press นะครับจาก แดนตัวเอง จากหน้ากรอบเขตโทษตัวเองขึ้นมาถึงกลางสนามแล้วส่งบอลต่อให้กับตัวรุกไปทำเกมเนี่ย จริงๆ บทบาทตรงเนี้ย หน้าที่ตรงเนี้ย เราคาดหวังให้เฟรงกี้เดยองครับ เป็นคนที่มาทำหน้าที่ตรงนี้ในการลำเลียงบอลขึ้นหน้า ผมเคยทำไลฟ์ก่อนหน้านี้ แล้วก็ทำคลิปไป นะครับ เอ่อน่าจะเป็นผีจับยัดนี่แหละแล้วก็บอกว่า ถ้าสมมุตินะในโลกคู่ขนานนะในโลกที่ไม่ใช่ความจริงนะ เราได้คาเซมิโร่มายืนรับให้คนหนึ่ง แล้วเรามีตัวลำเลียงบอลแบบ เดยองเนี่ย คือสองคนนี้จะเป็น combination เป็นการรวมคู่กันที่มันสุดยอดมาก โอเคเราไม่ได้เดยองครับแต่เอริกเซนก็ทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีมากนะครับในการลำเลียงบอลแก้ press เพราะว่า เอริกเซนสามารถจ่ายบอลแนวลึกได้ดี นะครับบอลคมๆบอลบอลแบบ แม่นๆผมว่าเอริกเซนทำได้ดีมากอยู่แล้ว แล้วก็ในเกมเจอโซเซดัดเนี่ยจะมีช็อตหนึ่งที่เอริกเซนเนี่ยลำเลียงบอลขึ้นมาพาบอลลากตะลุยขึ้นมาจากหน้ากรอบเขตโทษตัวเองนะครับไปถึงเกือบครึ่งสนามแล้วก็จ่ายแทงทะลุให้แอนโทนีลังกา นี่แหละมันคือสิ่งที่เราอยากจะได้จากเดยองซึ่งเอริกเซนทำหน้าที่ตรงนี้ได้สมบูรณ์แบบนะครับแต่ถามว่าเอาตรงมันคือจุดที่เอริกเซนทำได้ดีที่สุดไหมคือเขาพูดเองนะว่าเขาเล่นในทุกแบบซึ่งมันนักฟุตบอลอาชีพอะเขา ผู้จัดการทีมสั่งอะไรเขาต้องเล่นได้อยู่แล้วแต่ว่าเอริกเซนกับบทบาทที่ มันทำอันตรายคู่ต่อสู้ได้มากที่สุดก็คงจะต้องเป็น แปดบวกสิบ ครับมิดฟิลด์ตัวกลางบวกมิดฟิลด์ตัวรุกแต่เขาก็สามารถที่จะเล่นในตำแหน่งหกบวกแปดหรือว่ากลางตัวลำเลียงบอลได้อย่างไม่เคอะเขินเลยคือทำได้ดีมาก อย่างไรก็ตามนะครับ อีกหนึ่งจุดที่เอริกเซนทำได้ดีนะคือการไล่ประกบ playmaker คู่แข่งอ่าถ้าใครจำได้เกมเจออาร์เซนอลไล่ประกบมาร์ตินอูเดการ์ดเกมล่าสุดเจอกับทางโซเซดัดไล่ประกบดาวิดซิลบานะครับคำถามคือถ้าวันไหนเอริกเซนไม่อยู่หรือว่าถ้าเอริกเซนมีปัญหาเรื่องความเหนื่อยความล้าการบาดเจ็บใครจะมาทำแทนตรงนี้ณตอนนี้คือยังไม่มีครับฉะนั้นเอริกเซนคือหัวใจสำคัญมากๆกับการลำเลียงบอลขึ้นมาเลยเป็นหนึ่งนักเตะที่ตอนนี้ทีมขาดไม่ได้ครับผมปิดท้ายที่นักเตะที่บาดเจ็บอยู่นะครับ ตั้งแต่ต้นซีซั่นมาเห็นเขาน้อยมากแต่มีความสำคัญกับทีมโดยเฉพาะกับแผนของเอริกเทนฮากจริงๆนั่นคืออองโตนี่มาซิยาลนะครับอองโตนี่มาซิยาลเป็นศูนย์หน้าที่โอเคพอมาเล่นกับทีมแล้วมัน เข้ากับระบบทีมได้ส่วนหนึ่งคือมาซิยาลเป็นคนที่ pressing ได้ตามระบบคือคือวิ่งไล่แล้วก็ เป็นหนึ่งใน ฟันเฟืองในการบีบ pressing ด้านบนได้อย่างลงตัวซึ่งมันจะต่างจากคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ อีกหนึ่งจุดคือมาซิยาลสามารถ drop ต่ำ ลงมาในแดนตัวเองหรือมาถึงครึ่งสนามเพื่อที่จะมาเชื่อมบอลได้พักบอลได้เพราะมาซิยาลเป็นศูนย์หน้าที่ไปกับบอลได้ได้ดีเก็บบอลได้ดีเทคนิคกับการไปกับบอลคือแย่งยากมากคู่ต่อสู้ ฉะนั้นเนี่ยนะครับ มาซิยาลเป็นศูนย์หน้าในสไตล์ที่มันแตกต่างกับแรชฟอร์ดหรือว่าโรนัลโด นี่จึงเป็นนักเตะที่จริงๆแล้วยูไนเต็ดขาดไม่ได้นะครับ มันน่าเสียดายที่เราไม่ได้เห็นมาซิยาลลงเล่น เอ่อเป็น ศูนย์หน้าตัวจริงเพราะว่าเขายังไม่หายเจ็บสักทีแต่ผมก็เชื่อว่าหลังจาก สุดสัปดาห์นี้ไปในยูโรป้ากลางสัปดาห์หน้าเราอาจจะได้เห็นน้องหมากกลับมาเล่นตัวจริงแล้วอะไรเงี้ยเราจะได้เห็นมิติที่แตกต่างของหมากมากขึ้นที่หลายคนเคยบ่นหมากในยุคโอเลกุนนาร์โซชาว่าเฮ้ยไม่วิ่งขี้เกียจไม่ช่วยอะไรผมว่าเขาทำได้ดีขึ้นในยุคเทนฮากนะฉะนั้นแค่ปรับเรื่องแบบ การตื่นตัวต่อเกมผมว่าเซนส์บอลความเข้าใจในเกมความเข้าใจแท็กติกของมาซิยาลมัน คือมันดีอะคอยเนอะคืออย่าเจ็บพอนะครับฉะนั้นนี่คือห้านักเตะที่ผมรู้สึกนะว่าเราขาดไม่ได้ในตอนนี้แต่แฟนเพจแฟนช่อง คิดเห็นเหมือนผมไหมนะครับ ว่า คุณมีนักเตะคนไหนในความคิดคุณที่คุณคิดว่ามันขาดไม่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับความเห็นผมอาจจะไม่ได้ดีที่สุดยังไงก็ ยอมรับความเห็นต่างนะครับแล้วก็ยอมรับทุกความเห็นที่เป็นความเห็นด้านฟุตบอลที่เป็นประโยชน์ ยังไงส่งคอมเมนต์เข้ามาที่ด้านล่างได้นะครับกับผีจับยัดใน อี พี นี้นะครับสำหรับผมนะผมเลือก ลิซันโดรบรูโน่ดาโลเอริกเซน แล้วก็มาซิยาวนะครับเป็นนักเตะห้าคนที่ผมคิดว่าตอนนี้จำเป็นแล้วก็ สำคัญสำหรับทีมมากนะครับยังไงรอคอมเมนต์ทุกท่านเหมือนเช่นเดิมนะฮะเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสัปดาห์หน้าครับลาไปก่อนกับผีจับยัดจัดยับทุกประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพียงแค่ประเด็นเดียวครับสวัสดีครับ ขอขอบคุณ NHK Helmets Thailand หมวกกันน็อกระดับนักแข่งใช้การันตีโดยองค์กรระดับโลก ขอขอบคุณ A Team House แบบบ้านตามฝันงบสร้างตามคุณ